ครับขณะนี้เดินทางมาถึงกูเอกประจำวันกูเอกประจำรอบแล้วครับแดงห้ามยอดซิ่งชนกับนินจอมราชันนะครับ นี่คือนินจอมราชานินามจอมราชันครับ แดงยอดซิ่งกับแดงยอดซิ่งจากปากพนังครับ ครับวันนี้กรรมการกิติบัตรศักดิ์กับผู้ใหญ่หน้าครับ <laughs> ผ่านการทุกวัวแทงมาจากหูแล้ววัน <laughs> ครับแดงกับดำดำกับแดงครับ แดงยอดซิ่งครับ นี่คือครูเอกกับครูเอกประจำวันครูเอกประจำรอบครับ แดงยอดซิ่งนี่ยอดพับกัน นี่ นี่ นินจอมราชันครับจากโพรงจระเข้ครับนี่ นี่ดูดันทีเดียวได้ข้างดูดันดูดัน ดูดัน <laughs> ดูดันทีเดียวนี่ไอ้นินกัดสู้กับไอ้นินกัดสู้ ไอ้นินแล่หน้าไอ้นินเอิร์ดแล่หน้าว่าปลื้อแดงเอายอดจีเข้าไป แดงเอายอดจีเข้าไปไอ้แดงเอายอดจีเข้าไป ไอ้แดงเอายอดจีเข้าไป ไอ้แดงเอายอดแดงยอดจีไว้ดำแทงโตมา ไอ้แดงจีเข้าไปดำโดนอีกแล้ว หนึ่งนาทีบ้านไอ้ดำโตมาไอ้แดงแดง แดงแดง มันมาจาก ที่เดิมปากกำนะครับปากกำอะไรครับมันก็จอเยือนซื้อมาในราคาหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับ ตอนนี้เปลี่ยนขายยายสมบูรณ์ซ้อนครับในราคาขาวว่าหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนี่ดำโต โตขึ้นโตขึ้นทันทีนกทีเดียว นกทีเดียว ไอ้ดำโตขึ้น ไอ้แดงวัดเข้าไป ไอ้ดำยังโตไอ้แดงก้ามา ไอ้แดงจีติดตลอดไอ้แดงจีติดตลอดแบบนี้ไอ้ดำก็โต ได้กลางอีกแล้ว โตขึ้นกลางไม่กลัวหน้าก็ดี ไอ้ดำไปหลังก็ไอ้ดำมีไปหลังดำไปหลังอีกแล้ว ไอ้แดงแทงตรง ไอ้ดำโต ไอ้แดงทำมาแล้วนี่ แดง ห้างมาได้แดงแทงทันทีแดงทันทีออกห้างไอ้แดงแทงนี่ ไอ้กลางไม่กลัวกลางไอ้แดงว่าไม่ปลื้อ เหี่ยวได้ไล่ที่แล้วครับโดนกลางเยอะแล้วโดนกลางเยอะตลาดรุ่นตลาดวัวครับตลาดรุ่นตลาดวัวข้างบนครับ ทอดอะไรไก่ดำทอดถอยดำถอย ไอ้ดำจีติดทีเดียวไอ้แดงจีติดทีเดียวครับ ไปแล้วไปแล้ว นี่ เด็ดขาดแล้วเด็ดขาดแล้ว <laughs> เล่นเล่นเล่นมาว่ากันเล่นเล่นไม่มีเรือ แดงยอดสิงห์กับใช้เวลาหกนาทีกว่าๆครับ
เอาเสื้อให้ไปยืนนะว่า
หกนาทีกับหกนาทีกว่าๆกับแดงยอดสิงห์ก็สามารถพิชิตนินจอมราชันลงได้อย่างสวยงามดีครับนะก็ต้องล่อวันนี้นุ้ย <laughs>